สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม อันนี้ตี 4สิไปตี 5แล้ว
ครับ
สิแจ้งแล้ว ก็เป็นมื้อใหม่แล้วเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็เป็นวันเพ็ญ
เดือน 12
ค่ะ วันที่
วันที่ 5 เลยครับผมวันนี้
5 พฤศจิกาเด้อค่ะท่านผู้ชม ครับ มื้อนี้เป็นวันลอยกระทงเนาะ
แม่น
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชียเฮ็ดแนวกินไปวัดค่ะท่านผู้ชม กับแม่น้องพี่ค่ะ
ครับ
กับแม่น้องพี่ เพราะว่าน้ำเชียไปขอเลข
แม่น
อยู่ศาลาที่น้ำเชียกับเอฟซีซอยกันไหมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ซอยกันบุญหยังฮะ
บุญในเดือน 4ครับผม
บุญเดือน ที่ผ่านมา
ครับ
สอยดาวไข่ไก่นะคะท่านผู้ชม บาดนี้พญานาคอยู่หม่องข้างหน้าศาลาที่น้ำเชียไปถ่ายให้เบิ่ง บ่แล้วจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้ส่ำนั้นค่ะ บาดนี้ ล่าสุดน้ำเชียขี่รถผ่านมาก็เลย ขอเพิ่นน่ะนะ
แม่น
ขอว่าอยากให้พญานาคแล้ว อยากให้น้ำเชียฝันแม่นๆ ให้พาเอฟซีถืกซั้นเด้
ครับ
ก็เลยฝัน ฝันแต่ว่าก็ได้บ่เต็มที่ค่ะ ได้ผู้ใดบ่ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ น้ำเชียก็ได้บ่เต็มที่ ผัดไปเข้าข้ามโขง ฝันว่าออกลูกฝาแฝด
ครับ
ค่ะ ไปเข้าข้ามโขง บ้านเลขที่แม่ใหญ่น้ำเชียไปออกลูกใส่ฝาแฝดผู้หญิง 126 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บาดนี้น้ำเชียก็อยากได้สามตัวตรง ฝันแม่นๆ จังซี้
ครับ
หรือว่าเดี๋ยวขนแนวกินไปวัดแล้ว น้ำเชียก็สิไปจุดธูปขอ
ครับผม แม่น
ให้เอฟซีได้ถืกนำสามตัวตรง อยากให้พญานาคแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ไปเฮ็ดแนวกินก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวอันย่ามขึ้นไปจังมัน ป๊าด เปิดแห้งๆ เอาปื้อ
เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ เหลืองอุ้ยหุยเนาะ นี่กินตอนนั้นนี่เนาะ
เพราะว่ามัน
อุ่นๆ กินกับอันนี้เอาฮ้อน
ๆ นี่ละ อันนี้ละสิเอาไปอันโรงเรียนนั่น เลี้ยงเด็กน้อยเนาะ ทอดจังซี้
เอาไปเนี่ยหันก่อนเนาะ ย่ามสิคนเนาะจังอันนั้น
ผู้ละสาม ผู้ละสาม
มันแห้ง
ผู้ละสามอันนั้นสิดีบ่ฮะ
ผู้ละสามหัว
สามน่องเนาะ
สามน่อง
ผู้ละสามน่อง สามน่อง อันนี้เอาไปให้พระกัน งามคักเนาะเบิ่งเนี่ย น่าทานมากเลย นี่ล่ะ อันสิไปหาพาข้าวอยู่หม่องพญานาคพร้อม สิเอาไปจุดธูปพร้อม ให้เอฟซีเพิ่นได้ถืกนำ เอาบัดนี้
สิได้กินแต่ปลากระป๋องเด้อ
กอกัน
สิได้เบียร์ปลากระป๋องหากแตกคือจัง
กอกัน
ไปอยู่
บักส้มแจกแม่ออกบัดนี้
บ่มีแนวกิน
ปานกันกับอัน
เอาได้โชคได้ลาภบัดนี้สิไปจุดธูป
ให้แม่ตาอึ้ง
เอาค่ะท่านผู้ชม ไปแล้ว แล้วแล้วค่ะ ลาบหมู ทอดไก่ ของหวาน ของหวานอยู่รถพ่อใหญ่ก็มี ไปวัดค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งจุดธูป เดี๋ยวไปส่องทะเบียนรถก่อน ทะเบียนรถขนอาหาร 87 ตรงๆ ค่ะท่านผู้ชม 87 37 ก็ข้ามโขงวะเถาะ
แม่น
เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำเชียร์สิไปจุดธูป เดี๋ยวเลขอันแม่เลขล็อกบนเนาะ
ครับ
ท่านได้ท่านะ <laughs> จักสิได้ทาแป้งหูได้ทาฟ้าวนำพระ แม่นอยู่ นั่น เพราะแม่น้องพี่ว่า
น้ำเชียร์
แม่เลขล็อก เดี๋ยวลงคลิปต่อไป
ครับผม
มาแล้ว แม่เลขล็อกบนเนาะ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว ที่ FC รอคอย เดี๋ยวน้ำเชียร์มาแต่วัดแล้วก็ไปจุดธูปขอเพิ่นไว้ค่ะท่านผู้ชม จุดธูปให้ FC ไปข้ามโขงกับหวยไทยในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอไว้ได้เทิงฝันแม่นพร้อม 126 ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันค่ะ ไปเอาบุญนำกันค่ะ วันนี้วันพระใหญ่วันลอยกระทง โอ้ค่ะท่านผู้ชม มาฮอดวัดแล้ว ไปแต่งพาข้าวก่อนค่ะ เต้า เอา ลาบหมู ทอดไก่มื้อนี้ โอ้ แนวกินหลาย
เจ้าก็แห้ง
ปู่อยากสิกินอีหยังเนาะ
อยากกินเอา ตักงามโพด
พุ่นเด้ พุ่นเด้ พุ่นอยู่นำข้างแม่ใหญ่หน่อยไหมเนาะ เออ แต่ว่าอันถาดพาข้าวขออันหนึงได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวใส่ถ้วยนี่กินให้มันแล้วกัน เต็มเลยนะ
บ่ได้ยิน บางเทื่อก็ทำให้เพิ่นหลงหม่องสวด ก็เลยอยากให้ใส่ก่อน แต่ว่าผู้บ่ทันใส่ก็หลังจากเพิ่นสวดพระหงส์แล้วจั่งใส่ก็ได้
กาลังเม อิมานิ สาธุ สัพเพ สนานิ สามาสานิ สาธุมรานิ สาธุตกานิ สาธุนานิ สาบิดามารดา หุตตาวรณานิ เจติยะ เจติยะ
เออ ว่าง
ลงมาสะก่อน ทำพิธีแล้วจั่งแต่ง
นะโมโล พุทธโล อโร สังโฆ มาคาปะราทุจา รานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
สุริโย จันทิมาราชา กุณวันตา นะราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกา
ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ
ขอ แล้วเนาะ โอ้ สั่งครีมแล้วค่ะท่านผู้ชม
นะครับผม ไปกันบัดนี้
ไป หน้าพญานาคพุ้นเนาะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ที่เอฟซีของน้ำเชียเพิ่นซอยกันเฮ็ดกฐินดีเนาะ อันมื้อตอนเฮาเฮ็ดนั่นแหม บุญเดือน 4 อ๋อ ผ้าป่ากับบุญผะเหวด อันที่พากันแห่นแหมค่ะท่านผู้ชม เลขถืกแล้วถืกอีกเนาะ ของ <laughs> แตกแล้วเท่าเลข ปู่เพิ่นให้แล้ว เอาไว้หม่องใดฮะ เอาไว้ตรงกลางนี่ก็ได้เท่า นี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียขออัน ทั้งหวยข้ามโขงและหวยไทยมื้อนั้น บาดนี้ก็เลยไปฝัน ฝันว่าไปออกลูกเฮียนแม่ใหญ่ ลูกฝาแฝด บาดนี้ก็เลยถืกบ้านเลขที่แม่ใหญ่ ไทยเอฟซีแฟนคลับของน้ำเชียเพิ่นได้ฟังในคลิปหวยไทย ที่น้ำเชียลงก็สิได้ยินเนาะค่ะท่านผู้ชม ออก 126 เนาะเฒ่า 126
ออก 26 แล้วก็ 12
ค่ะ บาดน้ำเชียว่าสิมาเลี้ยงเจ้าที่จังซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญพร้อม วันพระใหญ่ค่ะ วันลอยกระทงพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา หาพาข้าวให้เพิ่นแล้ว บาดนี้ก็สิจุดธูปให้เพิ่นขอสามตัวตรงค่ะ ให้เอฟซีได้ถืก ให้เพิ่นได้ซอยสร้าง หัวพญานาคก็ทันได้มี <laughs> หางก็ทันได้มีค่ะท่านผู้ชม เมิดงบก่อนค่ะ เบิดงบก่อน เบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชม สีก็ยังบ่ทันได้มีค่ะ เอ้า บาดเก้ามาเชียร์ จุดธูปบาดนี้
ขอเด้อ ทั้งมื้อแลงนี่
เอา
โชคเปิดลาภให้ดู
แม่ออกเพิ่นแต่งมาค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชม 87 เอาค่ะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ เลขสวยพร้อม นี่ค่ะ 392 ค่ะ 392 ไปข้ามโขงนำเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็เลี้ยงเจ้าที่เพิ่น มาแต่วัดแล้วเลยมาถ่าย แม่นอีหยังคือเป็นจั่งซี้เฒ่า
โอ้ย ออกแล้ว 778 ครับพี่น้อง นี่จุดอยู่เฮียนเด้อครับผม
ออกแล้วออกอีกก็ได้ สองงวดแล้วบ่แม่นบ่ เอาค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะเลขธูปเนาะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้จุดอยู่วัดเนาะ
แม่น
ค่ะ
เขียนตัวใหญ่ให้เบิ่ง
เอาเฒ่า แม่นตัวนี้บ่ฮือเฒ่า ฮือ 36 ที่ว่าอันเอื้อยดวงเฮงบอกกันแหม ตอนเฮาเอาไข่ไปเห็นไหม
อ๋อ มันมี 396 369 เป็น 6
เป็น 36 ดิเนาะ
แม่น 36
อันนี้เป็น 39 มื้อนั้น 36 ตรงๆ เลยเนาะเฒ่า
แม่น งวดนั้น
63 ค่ะ อันนี้เป็น 392 ตัด 39 32 92 ค่ะท่านผู้ชม อันนี้อยู่เฮียนเนาะ
แม่น
อีหยังก็มา
จุด
778 ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาตัดก็ได้ 77 กับ 78 ตัวเก่าเนาะ เลขก็สิออกตัวเก่านี่ล่ะ ก็ไปข้ามโขงเนี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาคลิปต่อไปน้ำเชียร์จะนำเสนอ แม่เลขล็อกบน แม่เลขล็อกบนที่ FC รอคอยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า แม่เลขล็อกบน สวัสดีค่ะ แต่วัดเราก็กินข้าวบาดเนี่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะ
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม FC ท่านใดที่เพิ่นอยากให้หน้าสอหน้าใส
ครับ
หน้าเพิ่นหมองคล้ำค่ะ ให้ทักไลน์มาหาน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะ
ครับ
เบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกค่ะ
ครับผม 0984740683 ครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้อง ไม่ใช่ไอดีไลน์เด้อครับผม
ค่ะ FC ท่านใดที่เพิ่นอยากทดลองใช้เด้อค่ะ
ครับ ครับ
สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาใส ให้ฝ้าจาง กระจาง หน้านี่ใสเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น ค่ะ ครับผม
สำหรับน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ เอฟซีหลายท่าน เพิ่นใช้กับน้ำเชียร์มาหลายเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นใช้ถืกค่ะ
ครับ พบการเปลี่ยนแปลงเลยเนาะครับผม
ค่ะ แต่ว่าสบู่นี่คือบ่เปลืองเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก้อนหนึ่งนี่เห็นผลเด้เฒ่า
แม่น
ค่ะ
ก้อนหนึ่งก็เห็นผลแล้วครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ เอา ต่อมาก็จะเป็นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เซรั่มค่ะ เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แห้งบ่เหี่ยว
ครับ
ให้หน้าใสพร้อมค่ะท่านผู้ชม หน้ามี
มีน้ำมีนวลครับผม
ค่ะ
ครับ ชุ่มชื่นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สองตัวนี่ค่ะ ใช้ดีค่ะ สำหรับเอฟซีที่เพิ่นยังบ่เคยทดลอง ให้เอาสองตัวนี้ไปใช้ก่อนค่ะ เอฟซีที่เพิ่นเอาไปทดลองแล้ว ตอนนี้
ครับ ผลตอบรับดีมากครับพี่น้องเนาะ
สบู่หนึ่ง
เซรั่มสามครับผม
ค่ะ
ครับ
สบู่หนึ่ง
แม่น เซรั่มสี่จังซี่ครับพี่น้อง
ค่ะตอนนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพราะว่าเซรั่มนี่สิหมดไวกว่าสบู่เนาะ
ค่ะ
แล้วครับ เพิ่นก็ใช้ถืกนำ
ค่ะ
ครับ ขาดบ่ได้เด้อครับพี่น้องเพิ่นว่าใช้แล้วหน้าชุ่มชื่นแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
น้ำเชียร์นี่ชิดซ้ายเลยค่ะ
ครับ ก็ดีใจกับเพิ่นเด้อครับผม หลายๆท่าน บ่ว่าจะเพิ่นหรือว่าเก้ามาเชียร์เองครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
พบการเปลี่ยนแปลงอีหลี
ค่ะท่านผู้ชม หลังจากเฮาล้างสบู่แล้ว
ครับผม
ตามด้วยเซรั่ม
ครับ
ค่ะ ถ้าเอฟซีมีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ถ้าเอฟซีบ่มีกันแดด เพิ่นบ่มักใช้
ครับ
ใช้แป้งตลับเลยค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับนี่บ่ติดผ้าปิดจมูก สามอย่างนี่ใช้ดีแล้วค่ะ
ครับ
สามอย่างนี้ใช้ดีค่ะ เอฟซี เดี๋ยวนี้เป็นยอดฮิตแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ
แป้งตลับก็มีกันแดดในตัวนำครับผม
ค่ะ
ครับ
ใช้ดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใช้ค่ะ
ครับผม
เอา ต่อมาเด้อค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็น
เซรั่มน้ำหอมเนาะ ครับผมเป็นกุหลาบอ่อนๆเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นทาบำรุงผิวครับพี่น้องเนาะ ผิวกายครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ
นี่คือชุดยอดฮิต แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ ภาคหลังนี่ แม่เอฟซีเพิ่นจะสั่งแบบสบู่หนึ่ง เซรั่มสามจังซี่เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นใช้ถืกค่ะท่านผู้ชม
บางท่านเพิ่นก็สบู่สี่ สบู่ห้าก็มีครับผม
แม่นค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ